พี่น้องครับ มาเบิงฝูงนกปากห่างครับพี่น้องครับทุ่งนา อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ยจอดรถถ่ายอยู่ ทุ่งนาครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับหลายครับพี่น้องครับคุณ คือคักคือแน่แต่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นมันหากินไปทั้งพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น พุ่นพุ่น มันก็สิบินไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับทั้งพุ่นพุ่น เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนลุกเลยปู่เอ้ย มันหลายเอาเหลือหายครับพี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่น พุ่น โอ้โห พี่น้องครับ ฝูงนกปากห่าง ทุ่งนาอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนี่ครับพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆเลยครับ เบิ่งเอาครับ โอ้ย คักแน่อีหลีครับพี่น้องครับเบิ่ง ใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับจอดรถท้ายครับ เพราะว่าถ้าลงจากรถเนี่ยมันสิตกใจบินหนีเลยครับพี่น้อง ถ้าเราจอดรถเอากระจกลงนี่บ่ปานใดครับพี่น้องครับ